ในคลิปก่อนได้นำเสนอ วันสงกรานต์ซึ่ง เป็นประเพณีของ ไทย อาจจะเริ่มในวันที่ 13 เมษายนของทุกปี วันนี้จะนำเสนอ อีกมิติหนึ่งก็คือ ตามตำราโหราศาสตร์ จะตรงกับวันที่ 14 เมษายนของทุกปี ซึ่ง องค์เทพพระอาทิตย์ หนึ่ง จะจรยกเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 14 เมษายน 2564 เวลา 03นาฬิกา 39 นาที 36 วินาที จึงขอให้ทุกท่าน ที่ได้ รับชมคลิปนี้แล้วให้มีความสุขความเจริญ รุ่งเรือง คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดในทางที่ดีงามแล้วก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการเทอญ
ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพพุทธานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้าทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ภวตุสัพพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ราคันตุสัพพเทวตา ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน สัพพธัมมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัทธาโสติภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ Bhavatu sabbamaṅgalaṃ ขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน Rakkhantu sabbadevatā ขอเหล่าเทพยดาทั้งปวงจงรักษาท่าน Sabbasaṅghānubhāvena ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง Sadā sotthī bhavantu te ขอความสวัสดีทั้งหลาย จงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ